เห็นตลอด
เห็นตลอดไปเห็นข่อยอยู่ไสเนาะบาด
แม่นดอก
เดี๋ยวถ่ายเอาไว้ได้แล้ว
เห็นเด้อ
ไปเห็นข่อยอยู่ไสเนาะบาดนี่
เออเพิ่นว่าประเทศตลอด FC บ่ FC บ่นี่
เห็นในโทรศัพท์
เรื่องทราบบ่โอ้
โอ้ยเนาะเอา
ตอนนี้เฮาก็ จอดข้างทางครับมาเบิ่งบรรยากาศสมัยเก่าๆครับ เบิ่งบรรยากาศ วิถีชีวิตนะครับการเป็นอยู่ของพี่น้องครับ พระเจ้ากำลังดำหน้า โลกาดำหน้าครับ ขออนุญาตถ่ายรูปไปเลยไม่ตู้ ขออนุญาตถ่ายรูปไปเด้อ ถ่ายให้ เปิดให้เบิ่งแน่เปิดให้เบิ่งแน่ <laughs> อยากเห็นอยากเห็น <laughs> คืออัดไปดีแท้เนาะเนี่ยเนาะ <laughs> เออ
เอาเนี่ยก็ได้เนาะ
เขาดีได้บ่ ถ่ายรูปไปซื้อดอกลง YouTube ขอบใจขอบใจ พอดีมาแต่พอละมาแต่ไทยพอละ ก็เลยไปขี่รถ แม่มาแต่ไทยมาแต่กาฬสินธุ์ ก็เลยขี่รถมาเล่นมาเที่ยว ไปกินข้าวอยู่สุริมหันสบายดีสบายดีครับ เป็นไงกินข้าวไป
ยัง
เต้
กินเนาะ
แต่ว่าผ่านมาเห็นก็เลย จอดเบิ้งที่ดอก <laughs> นะ อันนี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เขาเจ้า กำลังโดกาดำหน้า สุดยอดสุดยอดครับ อันนี้เป็นห่วยเป็นห้องมากเลยเนาะ เออ เจ้าดำหน้า เดี๋ยวมาตั้งทีครับ เห็นอย่างนี้เนาะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี ขออนุญาตถ่ายรูปเลยเด้อ
โอ้ยบ่ได้แต่งตัว
บ่ต้องบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมักสิละ <laughs> มักจังสิละ <laughs> เออ
แต่งตัวเลยสิเมื่อไทย
เอากาขึ้นหน่อยแท้คือสั่นแท้นี่
ฮะ
มันคือสั่นแท้พันหยัง
เออยาวแล้วลูกอันนี้ยาวแล้วอันนี้
ยาวแล้วบ่ เฮ็ดดีเนาะจังว่าผ่านมาเห็นคืองามแท้ว่าเห็นโซเฟอร์เขาเจ้าจอดถ่ายรูปซะดอก
นาแซง
เออ นาแซงนี่มันยาวสำนีดีแล้ว
เออครับ พอดีมาแต่ไทยมาเที่ยว
เป็นไงมาเที่ยวเมืองลาวม่วนบ่
ม่วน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 
พู้นแหละไปลงลิงพู้นแหละบัดนี้
ม่วนคือหยังนี่ ฮะ
มาแต่ลงลิงแล้ว
มาแต่ลงลิงบ่
หมอมันตะสุย
เออฉันแล้วบ่ไปฮอดลงลิง
ไปแล้วมันไกลโพด <laughs>
บ่ไกลดอกขี่รถ
ก็บ่ไกลทางดี
แน่นบ่ <laughs> มันสิคำทางน่ะนะเพราะไปกลับนะ
กลับเมื่อมื้อนี้บ่
แม่นบ่ได้นอนคืนไปกลับมาเที่ยวไปกลับไปซื้อ มาเที่ยวแล้วก็ไปกลับ โอ้อุดมสมบูรณ์แฮงเนาะน้ำท่าไหม
ดอก บึกน้ำต้านท้ายเลยนะเข้ามาเลย
เออ เออ เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี อันนี้เป็นหน้าของเฮาเองบ่ครับ เป็นหน้าของเฮาบ่ เนื้อที่บ้านจักไรครับนี่
นะ
ฮะเกินวันไรบ่ฮึ <laughs> เอิ้น
ก็เป็นเฮกตาร์
บ่เป็นเฮกตาร์บ่
แอบ
อ๋อจักเฮกตาร์ครับ
ประมาณ2นี่แหละ
2 เฮกตาร์เนาะ เออ2 เฮกตาร์จักไรก็จักไปแปลเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เออ
จักไรแล้วเฮกตาร์เขาเฮกตาร์เพื่อนคน
อื มเอา สุดยอดสุดยอด <coughs> เจ้ากำลังดำหน้าเอ้ย <laughs> กำลังโดกก้าครับพี่น้องกำลังโดกก้า
เขาหยังน้อครับนี่
ขาวแดง
ข้าวแดง พันธุ์ข้าวแดง
อันแดง
บีไทยเบื้องหลังนี่ ส่วนผมไปไทยที่ซื้อดอกเห็นวิถีชีวิตนี่ทีละของพี่น้อง แต่ในกันในมาเที่ยวเราก็เลยมาสัมผัสมานี่ละเฮ็ดโดดเฮ็ดเฮ็ดเปียกโดดเด้อ บ่ต้องสาสมผมดอก <laughs> ผมไม่ถือถ่ายวิดีโอซื้อดอก <laughs> เลยเฮ็ดเปียกรถ
อยู่บ้านไหนมาจากไทยนะบ้านไหน
อยู่กาฬสินธุ์ขอนแก่นพุ่นละ รู้จักบ่ขอนแก่น
จักรู้เคยไปกรุงเทพเคยไปฝาก
โอ้ติเออโอ้เคยไปกรุงเทพ <laughs> อยู่กาฬสินธุ์
คนลาวก็ไปอยู่กาฬสินธุ์ก็หลายได้
แม่นครับแม่นแม่น แม่ฮักก็อยู่หั่นก็มี
น่ะ
อยู่กาฬสินธุ์ก็มี ไอ้โจไทยสบายแล้วนี่ ไทยโฮมก่อน <laughs> อันนี้ก็เพิ่นดกแล้วครับ เป็นอากาศเข้าบ้านเท่าแล้วล่ะ แต่ว่า วิวทิวทัศน์ มีน้องน้ำเหมือนกันนะครับเป็นแบบ มีน้ำไหลตลอดแล้วผ่านหน้าตลอดครับ เป็นห้องนะครับ มีน้ำใส่ตลอด ไอ้จัว มีคนหวกไหมนั่น
อิหยัง
แม่นบอกครับหวกเลยเนาะ
แม่นบักเฒ่าอยู่นะ
เออฮวกมันสิกินบ่เป็น
ฮะ
ฮวกกินบ่เป็น
คิดว่าเป็น
เป็นละฮวกกันข้างเด้
หัวกันคา
โอ้หวกกินข้าง
เออ
อ๋อหวกกบหวกไอ้หวกกินข้างมันเป็นหวกกบเนาะ
พวกดำ
เออ
สายเดีย
ฮวกกบ
เดี๋ยวเห็นนั่นเห็นหวกไหมครับ
เราไม่เคยกินหวกว่ะ
<laughs> โอ้ในการเลย ในการแห้งในการแห้ง เดี๋ยวอาจารย์โจ ที่นี่ประเทศลาว
แม่นอยู่บ่
แม่นแล้วเนาะสบายดี
ทำงานของประเทศลาวกับประเทศไทย
ทันบ่
นะ
ทันบ่
ทันอันนี้ทันนะนี่ แต่อยู่ภาค ช่วยไทยเอิ้นว่าภาษา จะได้ว่าทัน
โทรทัศน์
คนบ่
เห็นตลอด
เห็นตลอดไปเห็นข่อยอยู่ไสเนาะบาด
แม่นดอกได้เอาไว้ได้แล้ว
เห็นเดี๋ยว
ไปเห็นข่อยอยู่ไสเนาะบาดนี่
เพิ่นว่าประเทศตลอด FC ว่า FC วะนี่
เห็นในโทรทัศน์
เรื่องสาวบอกโอ้ ขอบใจขอบใจขอบใจ
ตายแล้วบาด
โอ้ยเนาะเอา
ม่วน
มวนมวนมวน ขอบใจเด้อไปตู้เด้อขอบใจเด้อ
ไป
ไอ้พี่
ฝากไปให้พี่น้องฟังไทยเบิ่ง
เอา
เพิ่นบ่ได้มานำ
เอาน้องสาวก็มาบางปีใหม่ค่ะเด็กมาว่า30 คนพุ่นน่ะมาน้องบัวลำพู
นี่
เพิ่นมานอน2-3 คืน
เอาแต่มีโอกาสสิมาเยี่ยมไหมครับผมขอบใจขอบใจ
โดย
เอา เบิ่งบรรยากาศครับ
ครับ
ดูระวังทาง
ใจน้องทางฝั่งลาวครับที่มี FC อยู่ครับ
อันเพิ่นรู้จักเฮาอยู่เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเคยเห็นเฮาอยู่ไหม
เออนั่นเห็นบ่ เออนั่นเห็นบ่
เคยเห็นในโทรศัพท์
เพิ่นเห็นแต่โทรศัพท์ครับอาจบ่เป็นเฮาก็ได้ครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด
เมืองน้ำมันแรงแบบว่า
เออแบบธรรมชาติแห้งนะธรรมชาติแห้ง
หนองแบบธรรมชาติ
รถ
เบิ่งรถเบิ่งรถเด้อเบิ่งรถทางซ้าย
คนละนั่งรถคนละคือนั่งรถซีเรียนต่ำตลอด
เบิ่งทางซ้ายเบิ่งทางซ้าย
อันนั่งรถก็ยังรถซีเรียนตลอดตามตลอดอ๋อประมาณพอแล้วเรียนเรียนเรียนนี่
นู่นน่ะ ออกมาจากนี่เนาะมาใส่ถ่ายคลิปน้ำ
นั่งข้างหลังก็ไอ้กิ๊กเก่า
เอาเดินทางต่อ ไปเมืองมาเลยไปเมืองสะหวันนะเขตครับผม
เข้าเมืองแล้วเข้าเมืองแล้วบ้า
ไป
เข้าไปเข้าไป เข้าไป
ไปโอเค โอเคโอเค ไปเดินทางต่อ